สวัสดีครับ ผมอานนท์วัฒนกรกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอนาลโยครับ โครงการพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริ ที่มาก็คือมาจากพื้นที่บ้านแม่ต๋อมในหมู่ที่เจ็ดนะครับ มีอ่างเก็บน้ำห้วยปูหนอแก้ว ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กนะครับ ซึ่งยังมีการใช้น้ำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ จึงเป็นที่มาของการคัดเลือกเป็นพื้นที่ ทำดำเนินโครงการปิดทองหลังพระสำหรับกระบวนการในการพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ตามพระราชดำรินะครับ เรามีขั้นตอนการดำเนินงานทั้งหมด เจ็ด ขั้นตอน เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งก็คือขั้นตอนการสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนในพื้นที่ ขั้นตอนที่สองก็คือการ สร้างทีมงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมพชรหรือว่าทีมอสพหรือว่าอาสาสมัครปิดทองหลังพระนะครับ ขั้นที่สามก็คือมีการสำรวจข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ส่วนขั้นที่สี่ของวันนี้ก็คือเราได้มีการ ประชาคมคืนข้อมูลให้กับประชาชนนะครับ และขั้นที่ห้านะครับก็คือการจัดทำแผนพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำรินะครับ หลังจากนั้นก็คือขั้นที่หกก็คือการดำเนินงานตามแผนพัฒนาชนบท และขั้นสุดท้ายขั้นที่เจ็ดก็คือการติดตามและประเมินผลการดำเนินงานนะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็คือชาวบ้านจะได้อะไร โดยอยู่ในระดับของความอยู่รอดความพอเพียงและความยั่งยืนต่อไปครับ ครับสวัสดีสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ เราก็มีส่วนราชการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของภาคท้องถิ่นนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันป่าม่วงนะครับ พัฒนาการจังหวัดพะเยา พัฒนาการอำเภอเมืองพะเยานะครับ จากเกษตรตำบลนะครับ จากประมงจังหวัด แล้วก็จากรพสตอนารโยนะครับ เรามีทุกภาคส่วนได้เข้ามาจัดกิจกรรม โดยมีชาวบ้านแม่ต่อมในเข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมด สี่สิบ คน ซึ่งกระบวนการเรานี้เราก็จะนำเสนอ ถึงผลการวิเคราะห์ข้อมูลที่ได้จากการสำรวจแล้วก็จากการ เดินสำรวจป่าไม้สำรวจแหล่งน้ำนะครับ เพื่อนำเสนอให้กับชาวบ้านใน หก มิติ ก็คือมิติน้ำป่าดิน การเกษตร สิ่งแวดล้อม และพลังงานทดแทนนะครับ เมื่อเรานำเสนอกระบวนการ วิเคราะห์ข้อมูลเสร็จแล้วก็ให้ชาวบ้านได้แสดงความคิดเห็นนะครับ ในข้อมูลที่เรานำเสนอว่ามีสิ่งไหนที่จะต้องเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่เรานำเสนอไว้บ้างนะครับ สุดท้ายเราก็จะมาจัดลำดับความสำคัญ ของปัญหาในทั้ง หก มิติ ซึ่งในวันนี้เราก็ได้ในมิติของน้ำเป็นปัญหาเร่งด่วนที่ชาวบ้านเห็นว่าควรจะมีการแก้ไขเป็นอันดับที่หนึ่งนะครับ ในส่วนของมิติอื่นนั้นเราก็จะได้นำไป ทำเป็นแผนพัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ ซึ่งเราจะได้มีการ จัดประชุมคืนข้อมูลให้กับพี่น้องบ้านแม่ต่อมในในวันที่เจ็ด เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น เป็นลำดับต่อไปครับ และในวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ท่านผู้ว่าไมตรีอินทุสุดนะครับ ก็ได้ให้เกียรติมาพบปะกับพี่น้องประชาชนบ้านแม่ต่อมใน พร้อมทั้งให้เกียรติเปิดป้ายที่ทำการศูนย์ปฏิบัติงาน พัฒนาชนบทเชิงพื้นที่ประยุกต์ตามพระราชดำริบ้านแม่ต๋อมในนะครับ นอกจากนั้นแล้วพวกเราก็ยังมีกิจกรรมในการนำเสนอแผนพัฒนาชนบทให้กับพี่น้องได้รับทราบเป็นลำดับต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกภาคส่วนทุกส่วนราชการไม่ว่าจะเป็นท้องที่ท้องถิ่นนะครับ ส่วนราชการต่างๆ ที่ช่วยกันขับเคลื่อนงานจนทำให้งานได้บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้เป็นที่น่าพอใจนะครับ
ที่จะอะไรนะเป็นปัญหาของหมู่บ้านได้ยังไงบ้าง ถ้าสิ่งแวดล้อมมันก็เรื่องของมลภาวะต่างๆนะคะถ้ารณรงค์ไม่ใช้ถุงพลาสติก แล้วท่านจะลดได้เยอะ แยกขยะนี่มันเยอะลดได้เยอะอยู่
วันที่สาวที่ผ่านมานี่ผมเข้าไปสำรวจ ก็มีคนจะมีเข้าไปกับตอนเจ้านะครับ เขาจะหันว่า
ตีลงมาหลายๆครั้งนี่ก็เห็นว่าบ้านเขาเนี่ยก็คือมีการใจถ้าเรานึกถึงพลังงานทดแทนมันจะมีเรื่องของไบโอดีเซลที่เขา ใจแก๊สใจอย่างเนี้ยเขาในที่เขาคิดว่าอยากจะทำให้เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องเร่งด่วนทีหนึ่ง
นะครับ คนละหนึ่งเม็ดนะครับ
ตรวจเสร็จแล้วก็นั่งนั่งประจำที่เลยนะครับ อาเชิญตัวก็ได้นะครับ คืนนี้ก็ไปนอนรับสบายแล้วเพื่อเตาแก๊ส